สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูศิลป์มีเพลง พร้อมท่าทางประกอบมาให้เด็กๆ ได้ลองทำตามนะคะ ครูศิลป์จะร้องแล้วก็ทำท่าทางให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะคะ เพลงโปเลโปลานะคะ โปเล โปเล โปลา โปเล โปเล โปลา เด็กน้อยยื่นสองแขนมา มือซ้ายขวาทำเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับ หนึ่ง สอง สาม ปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬจับ เด็กๆ ลองทำตามนะคะ โปเล โปเล โปลา โปเล โปเล โปลา เด็กน้อยยื่นสองแขนมา มือซ้ายขวาทำเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับ หนึ่ง สอง สาม ปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬจับ เด็กๆ จ๋า ถ้าใครที่ทำกิจกรรมแล้ว ลองส่งคลิปมาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ